ช่วงของดีท้องถิ่นวันนี้ให้ทายว่าสิ่งนี้คืออะไรคุณผู้ชมไม่ใช่ไอติมโคนแต่มันคือเมี่ยงนะครับเป็นเมี่ยงแบบลัานนาเป็นเมี่ยงทางเหนือคือเป็นเมี่ยงที่ทํามาจากใบชาหมักแล้วก็มันจะมีความทรงเครื่องอยู่คือข้างในเนี่ยเขาเขาจะเขาจะเขาเรียกอะไรห่อเป็นคำคำโดยใช้ใบเมี่ยงชั้นแรกแล้วก็จะมี น้ำตาลปีบ๊บมีถั่วลิสงแล้วก็อย่างอื่นอีกแล้วแต่เจ้านะครับจริงๆสมัยนี้เขาเขาใส่กันในเ,เขาเรียกอะไรอะในกล่องพลาสติกเล็กๆใสๆนึกออกไหมกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆพลาสติกแต่ว่าผมว่านั้นอะความอร่อยหายไปอร่อยจริงต้องแบบนี้ต้องกินในใบตองนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงคนทางเหนือรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าคนทางภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ นี่ไม่กลัดเดิมเดิมเดิมสุดๆทีนี้มันก็จะมีโหจะเห็นไหมเนี่ยมองเห็นใช่ไหมแต่อันนี้เขาเขาจะมีฟิวชั่นหน่อยหนึ่งคือเขาจะใส่ถุงพลาสติกมาชั้นหนึ่งแต่ถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยคุณผู้ชมพอแกะใบตองออกปุ๊บมันก็จะเป็นเมี่ยงเลยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้โหเยิ่มน่าดูแต่ละคำเนี่ยโอ้แต่ละคำเนี่ยอ่อย ถั่วลิสงร่วงไปแล้วแต่ละคํามันก็จะมีเหมือนเขาจะมีเนื้อมะพร้าวที่คั่วข้างในด้วยนะครับข้างในเดี๋ยวนะผมพยายามจะคลี่ให้ดูยังไงดีเนี่ยอ่านี่ไงเจ้านี้เขาจะใส่เนื้อมะพร้าวคั่ว้าไปด้วยเห็นไหมมีถั่วลิสงอันนี้เป็นเป็นใบชาหมักนะครับใบเมี่ยงถั่วลิสงแล้วก็มีอันนี้เป็นน้ําตาลปี๊บแล้วก็เป็นมะพร้าวคั่ว ข้างในในคาเดียวมีลักษณะเป็นความทรงเครื่องอยู่รสชาติก็จะเปรียปร้ยวหวานๆหน,หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมันจะหวานตรงน้ําตาลปี๊บนะครับไม่ค่อยได้กินอนะ่ะอยู่รุงเทพไม่ค่อยได้กินกลับมาบ้านทีนึงก็แสวงหาเมื่อวานก็ได้กินตอนไปบางขลังทีหนึ่งนะครับผมไม่กินโชว์แล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะน้ําลายสอเพราะว่ารสชาติของใบาชาหมักมันจะเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวน้ําลายนะมันจะแบบแตกโป๊ะเป๊ะโป๊เป๊ะในปากโอ้ยสงสารคนดูเนะ แค่นี้แล้วกันกคุณผู้ชมมีโอกาสาผมไม่ผมไม่ค่อยจะได้เห็นที่อื่นนะผมเห็นก็แต่คืออย่างที่รีสัสตบ,บ้านผมเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กผมไปงานสงกรานที่อุทยานที่สุขโขทัยอุทยานประจักษ์อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมื่อมาสักสี่หปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีไปขายกันเหมือนกันเขาบอกว่ามาจากทุ่งสเสลี่ยมทุ่งสเสลี่ยมก็เป็นเขตติดต่อกับเถินที่ล้านนาใช่ไหมเนี่ยแล้วก็มาเจอที่วัดพระปรางนี่ผมอยู่ที่วัดพระปรางหรือว่า วัดพระศรีรัตนมหา,าธาตุเฉลียงหรือพระบรมธาตุเฉลียงนะครับตรงข้ามสะพานไปตรงนี้ฝั่งตรงข้ามกับวัดเนี่ยนะครับก็จะมีขาย่เจ้าหนึ่งนะไม่กินโชว์นะเดี๋ยวจะน้ำลายสอไปละคุณผู้ชมสั้นๆแค่นี้แหละสวัสด,ดีครับ